สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้มารำแก้บนอยู่คำชะโนด อุดรธานีเนาะอำเภอบ้านดุง เพราะว่าเฮาได้บนไว้เมื่อหลายปีที่แล้วว่า ขอให้เฮาประสบผลสำเร็จในการขายที่ขายทางเนาะ ในที่สุดที่แปลงนั่นก็ได้ขายได้ราคาสมดังมุ่งมา่ปรารถนาเนาะมื้อนี้ข้าน้อยกับครอบครัวก็เลยพากันมารำแก้บนเนาะ ให้ปู่ย่าศรีสุทโธเจ้าย่าปทุมมาได้เบิ่งการแสดงรำของลูกเนาะ ขอให้เจ้าปู่เจ้าย่าได้รับสิ่งที่ลูกกับครอบครัวได้มาและถวายในมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮามารำอยู่ศาลาหลังเก่าเฮามาแต่เช้าจักหน่อยเนาะ มาช่วงประมาณ2โมงพอดีเลยยังบ่มีไผมาปานใดเพราะว่าเรือนเฮาก็บ่ไกลเนาะ จากอำเภอคำชะโนดโอ้ยจากบ้านดุงนี่เนาะ จากคำชะโนดนี่ก็บ่ไกลปานใดลัดมาเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีหลีเนาะค่ะเนาะ หลังจากรำแล้วรำบ่ได้ซ้อมเลยพี่น้อง ได้เครื่องเสียงมาเปิดโทรศัพท์แล้วก็รำได้เลยเนาะแต่งหน้าทำผมเฮ็ดเองเบิดเนาะทุกคนรำก็รำด้วยใจเนาะรำด้วยใจให้ปู่ย่าตายายเพิ่นได้รับชมได้รับสิ่งที่ลูกมาสำเร็จแล้วมื้อนี้ให้ลูกสร้างได้สำเร็จในสิ่งต่อไปเนาะให้เพิ่นได้รับเนาะนี่ผู้ข้าก็บ่ได้ซ้อมหยังดอกมื้อนี้คิดอยากมารำก็มาโลดเนาะพาลูกพาครอบครัวมารำให้ปู่ย่าได้รับชมเนาะคนก็บ่ค่อยหลายแนะนำให้มาแต่เช้าเด้อทุกคนเฮาน่ะเคยบนไว้อยู่ทางในเนาะทางในคำชะโนดแต่สมัยเพิ่นให้เขาไปแก้บนอยู่ในเกาะคำชะโนดได้เนาะบัดนี้นักท่องเที่ยวมันหลายเนาะทุกคนมาฮอดสมัยนี้เนาะปี66เพิ่นก็เลยให้รำอยู่ทางนอกบัดนี้ก็เลยถามชาวบ้านแถวนั้นว่าหนูบนแบบนี้แบบนี้หนูสิรำได้ตรงใดแหน่เพิ่นก็เลยว่าอีหล่ามารำอยู่ศาลาหลังเก่าปู่ย่าเฮาเพิ่นอยู่นี่ล่ะเป็นศาลาไม้เนาะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดโดมคุมไว้เนาะมารำก็บ่ร้อนเนาะเฮามากับครอบครัวเนาะก็มาลงทะเบียนนางรำเนาะมาเข้าคิวเพิ่นน่ะมีเครื่องเสียงมีหยังให้พร้อมเด้อทุกคนบ่ต้องนำมาก็ได้เด้อแต่ว่าเฮาบ่รู้หั้นนะมาครั้งแรกเฮาก็มารำเนาะเพราะว่าเฮาก็ตั้งใจไว้คักเนาะมื้อนี้ตั้งใจไว้คักมาลงทะเบียนนางรำเนาะเพิ่นก็ให้จ่ายค่าบำรุงนางรำคนละ100ว่าซั่นเฮาก็ลูกสาวก็แต่งตัวมาคือกันเดะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้รำบ่เป็นเนาะแม่ก็รำเพราะว่าลูกชายก็อยากรำก็มาลองเบิ่งแม่เรื่อยอยู่เนาะนี่ตอนที่เฮารำเนี่ยอุปกรณ์ลูกชายก็ถือขาตั้งกล้องเนาะเจ้าเหมยก็แต่งหน้ามาเรียบร้อยคือแม่เดะพ่อเพิ่นก็ถือเครื่องเสียงมาพร้อมให้ความร่วมมือดีดีครอบครัวก็เลยเนาะว่าแต่ว่าอยากมาก็พามานี่ลานจอดรถนี่เฮาก็มาบูชาดอกไม้ก่อนพานละ100เนาะทุกคนพานอันละ100ก็200เนาะ200แล้วก็ ค่านางรำอีก100เนาะ ก็ซื้อน้ำซื้อมาลัยอีกก็100เนาะทุกคนก็ เบิด300เนาะมาแก้บนครั้งนี้เบิด300เนาะเพราะว่าเฮาบนแบบว่าให้เจ้าของรำเนาะเฮาก็มาซื้อบูชาดอกไม้อยู่พี่ก็ได้เด้อดอกไม้สดก็มีเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้งามงามเด้ทุกคนนี่ย่างไต่สะพานกำลังย่างเข้าไปกับลูกเนาะ ใช้เวลาบ่โดนนะคะเข้าไปแป๊บเดียวกรอกแบบฟอร์มนางรำแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ที่เฮาสิถวายปู่เฮาถวายน้ำ9ขวดเนาะ น้ำ9ขวดแล้วก็มาลัยเนาะมาลัย2พวงพานดอกไม้2ลูกก็เฮ็ดซอยแล้วก็
จุดธูปลูกเอาธูปมาจุดแล้วเอาธูปมาจุด
เนาะ นี่ค่ะถวายเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
กวินไปเอาธูปมาจุดกับพ่อปะ
เมื่อกี้เฮาต้องถวายก่อนสิรำเนาะถวายแล้วจั่งมารำนี่ก็จุดธูปเนาะเพิ่นก็มีธูปเทียนให้หยอดเงินบูชา ไปเนาะทุกคนงบประมาณในการแก้บนครั้งนี้ของเฮาเนาะ เฮาก็ด้วยว่าเฮาบนรำเนาะบนรำปู่ย่า เพิ่นก็ บ่ได้เสียหยังเนาะเสียแต่ค่านางรำกับค่าพานดอกไม้ก็ประมาณ300ทุกคนประมาณ300เนาะเพราะว่ามาด้วยใจอีหลีเนาะ มาด้วยใจอีหลีมื้อนี้ก็จุดธูป เพิ่นเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไว้แล้วเนาะบูชา ศาลปู่ย่าเฮาเนาะ นี่ค่ะคือบรรยากาศอยู่คำชะโนดเนาะก็แนะนำเนาะแนะนำให้ มาท่องเที่ยวกันเนาะเพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเพราะว่าเฮากับครอบครัวมาขออธิษฐานให้ ปู่คุ้มครองเนาะแม่นผู้ใดบ่มาบน หรือสิมาบนก็ได้เนาะหรือสิมาขอพรอธิษฐานก็ได้เบิ่งลูกชายสันสะอ่อนสุดสันหลายตื่นแต่ดึกหลายหิวนอนว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็แต่งตัวมาคือกันเด้อันนี้กิ่งเหมยค่ะฝากกดติดตามเพจกวินและกิ่งเหมยด้วยนะคะว่าซั่น <laughs> นี่ค่ะโตบรรยากาศเนาะเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆเบิ่งมื้อนี้เนาะค่ะเนาะหลังจากแล้วแล้วเราก็เอานำมาจุดธูปตรงที่เพิ่น ให้จุดเนาะค่ะทางหลังก็เป็นเกาะคำชะโนดเนาะอันนี้ก็คือบริเวณที่เฮา มาแก้บนสวัสดีค่ะมื้อนี้แนะนำไปแค่นี้เด้อค่ะ